ทำไมต้องใส่เครื่องแบบครับอาผมเป็นทาหารนะต้องใส่ตลอดเวลาเลยเหรอนอนออใส่แดงใส่เครื่องแบบไหมนอนก็แต่งก็เพราะว่าตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วหลังจากโดนทีมลาสังหารชุดซ่วมซึมที่มากันสามสิบคนมาตอนตีหนึ่งที่ผมสู้สู้ต่อสู้เขาเรีกชุดซ่มซึมเขาก็มาซุ่มุมข้างซ่วมผมเป็นอดีตหัวหน้าชุดลาสังหารทีมเอลฟาบาโวครับ ปกติผมก็คือแอมบูดถูกแอมบูดอะไรต่างม,มาเจอตีหนึ่งไม่ได้ตังรับเงี้ยชุดซ่วงซื่มาซ่มข้างซ่วผมไม่เคยเห็นเนี่ยลบในเมืองผมไม่เคยใช่ไหมครับครับก็บอบช้ำก็เข้าโรงพยาบาลทั้งคอหักแขนหักที่ตอนนั้นเขาบอกว่าเสียแดงแกล้งเจ็บหรือเจ็บจริงเจ็บจริงนี่ฮะสามสิบต่อนหนึ่งตีหนึ่งก็พอตอนแรกตอนเวลาที่ผมฟ้องเขาที่ศาลเนี่ยนะครับอตอนเขาแจ้งความคือคนสามสิบคนเนี่ยลุมกินโต๊ะผมแล้วยัง 30ตอนหนึ่งแต่ไปแจ้งความจับคนคนเดียวว่าคนคนเดียวต่อยคนส0คนพปบตำรวจแห่งชาติสั่งให้ให้จับให้แจ้งความจับใช่ไหมผมก็เลยฟ้องด่วนไปเลย30คนเพราะฉะนั้นใสเครื่องแบบตลอดนอนก็ใส่ครับไปไหนก็ใส่เข้าห้องน้ําก็ใส่ตั้งแต่วันที่18กันยายนก็แต่งเครื่องแบบตลอดครับเพื่อก็คือป้องกันตัวเองเราไม่ต้องการให้โดนแบบว่าหนึ่งโดนหาเหตุวิสามันหาเหตุวิสามันสอง มือปืนทีมที่ผมตามล่าสองคนที่เป็นตำรวจมือปืนที่ผมล่าไปห้าจังหวัดางตกประเทศไทยไปอยู่เกาะลังกาวีอ่ะเขาออกจากคุกหมดแล้วฮะแล้วเขาไปแจ้งความจับผมอีกมือปืนแจ้งความจับมือป่ากมันก็ตามต่างคนตามล่าเลยไม่ร้ตั้งตำรวจมันช่วยอะไรเสียแดงได้เอาช่วยได้ดีครับเพราะว่าการอย่างน้อยเนี่ยผมเป็นแต่งเครื่องแบบชุดในพลใช่ไหมฮะมันก็เขากเกรงใจ แล้วก็อบอุ่นอะไรต่างๆแล้วก็มันก็ป้องกันตัวเองเรามีเครื่องแบบครับถ้าเป็นนอกเครื่องแบบเนี่ยเราทะเลาะกับยโกโง่ไอ้แกลงเรารถชนแล้วลงมาถึงยิงป้งปๆง,ง,งเลยก็ได้ครับแต่ถ้าใส่ชุดแล้วไม่เป็นอย่างนั้นใส่เครื่องแบบไม่เป็นอย่างนั้นมันก็มีการแนวทางการต่อสู้แล้วก็อบอุ่นแล้วเครื่องแบบชุดพลางเนี่ยมันเป็นวิญ,ญญาณและสายเลือดของผมเพราะสมัยอยู่บนดอยมันโดนแดดโดนฝนที่อยู่บนภูเข,ขาเป็นเดือนเดนสองเดือนกลับบ้านทีมีฮอมารับเนี่ย